เคยได้ยินข่าวลือ ว่าผู้หญิงที่คุณพ่อแอบคบ เป็นพยาบาลอยู่ที่นี่ พี่ก็เลยตามสืบค้นข้อมูล ขอให้คุณนิทานผู้ช่วยคุณพ่อช่วยสืบอีกคนนึง แต่ก็ไม่ได้เลยเลย คุณพ่อเก็บเรื่องนี้ไว้มิดชิดมาก แสดงว่าคุณพ่อต้องหลงเขามากนะเนี่ย
พอเล็กรู้ว่า พรวลัยเคยเป็นพยาบาลที่นี่ เล็กเลยไปขอประวัติการรักษาของคุณพ่อมานะคะ ถึงแม้ว่าการเสียชีวิตของคุณพ่อ มันจะดูไม่มีอะไรที่ ผิดปกติหรือน่าสงสัย แต่เล็กก็อยากรู้อยู่ดีนะคะ ว่าพรวลัย อยู่ที่นั่นคืนนั้นหรือเปล่า หรือมันอาจจะมีเรื่องที่เรายังไม่รู้ เหมือนที่พี่รุธสงสัยนะคะ นี่ค่ะพี่รุธ
ไม่มีอ่ะ ไม่มีชื่อพรวลัย ไม่ใช่เวรเขาในคืนนั้น
ใช่ค่ะ เล็กคิดว่า ตอนที่เขาเข้ามายุ่งเกี่ยวกับคุณพ่อเนี่ย น่าจะไม่ได้ทำหน้าที่เป็นพยาบาลอยู่ที่นี่แล้ว
แต่มีอีกเรื่องนะเล็กที่พี่สงสัย น้องสาวพรวลัย อยู่ในเหตุการณ์ คืนที่คุณพ่อเกิดอุบัติเหตุ
จริงเหรอคะพี่รุธ
ใช่ และพี่ก็ไปถามเขามาแล้ว ว่าเขาไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง แต่เขาปากแข็งไม่ยอมบอกพี่ มันทำให้พี่มั่นใจเลย ว่าผู้หญิงสองคนเนี่ยต้องรวมหัวกันหลอกคุณพ่อ หลอกให้คุณพ่อหลง แล้วทำอะไรสักอย่างกับคุณพ่อในคืนนั้นจนกระทั่งเกิดเรื่อง เพื่อต้องการเข้ามายึดโรงพยาบาลยึดทุกอย่างของเราไปไงเล็ก
มีหน้าล่ะ เจ้าหน้าที่ถึงบอกว่า หยดเทียนเคยไปขอประวัติการรักษาของคุณพ่อมานะคะ
เขาคงพยายามตามเก็บหลักฐาน ที่จะสาวไปถึงตัวเขาได้ไง เราต้องทำยังไงก็ได้ ให้เขาพูดความจริงออกมาให้หมด
พี่รุธคะ หรือจริงๆแล้ว เรากำลังตั้งคำถามผิดกันอยู่คะ เรามัวแต่ไปคิดเกี่ยวกับพรวลัย กับหยดเทียน ถ้าเราลองตั้งคำถามใหม่ เป็นอะไรกันที่ทำให้คุณพ่อ ยอมให้ผู้หญิงสองคนนั้น เข้ามาทำร้ายครอบครัวเราได้ขนาดนี้ บางที เรื่องนี้ คุณแม่อาจจะมีคำตอบให้เราก็ได้นะคะ
เธออาจจะเหมือนไฟที่เผาทุกทุกอย่างแต่ว่าข้างในมันไม่ใช่อย่างนั้นเป็นเพียงแค่ภาพลวงๆที่เธอสร้างมาเท่านั้นเพราะเธอนั้นเป็นไฟที่ให้ความอบอุ่นอาจยังไม่เห็นแต่ฉันก็ยังหวังเพราะรักของเธอที่ซ่อนเอาไว้ตรงนั้นมันเป็นรักที่เป็นของจริง ต้องเสียใจอีกสักเท่าไหร่ กี่น้ำตาเพื่อใช้พิ